เราต้องมีการกำหนดนะคะว่ากิโลหนึ่งเนี่ยเราจะให้เขากี่บาท เดี๋ยวเรื่องของการเบิกรายจ่ายกลุ่มนี้เราเซตเอาไว้นะคะในบทถัดไป เดี๋ยวคุณจะเห็นเลยค่ะ เรื่องของการการเบิกการกรอก แปลว่าอะไรคะ สมมตินะคะ สมมติเฉยๆว่าก่อนให้กิโลละห้าบาท ห้ากิโล ห้า ห้า ยี่สิบห้า น้อยมากเลยอ่ะอ่ะให้ยี่สิบห้าบาทสมมุตินะคะอ่ะไปเป็นรายได้ของคุณ ส่วนใหญ่พนักงานเหล่านี้ของออฟฟิศคลับอาทิตย์หนึ่งก็จะเคลียร์ทีหนึ่ง เขาก็จะมีใบเบิกก็จะเขียนละวันนี้ไปนี่วันนี้ไปนี่ก็จะมีคนตรวจคนเซ็นนะคะ พอเบิกเบิกได้ทีก็ได้เป็นร้อยอะนะคะ ก็เติมน้ำมันได้พอดีนะ ดังนั้นในสิ่งที่กำลังบอกก็คือไอ้เงินที่เราควักออกจากกระเป๋าเราเนี่ยใส่มือพนักงานหรือว่าโอนเข้าบัญชีเขาเนี่ยไม่ถือเป็นรายได้เขานะ เพราะอะไรคะ ไม่ใช่หน้าที่ในตำแหน่งที่เขาจะต้องวิ่งไปเขาแค่อำนวยความสะดวกว่าเขาทำงานกับเราแล้วเขามีรถ เราจ่ายค่าน้ำมันให้เขารวมค่าเสื่อมกิโลละห้าบาทเจ็ดบาทระยะทางเนี่ยได้ หรือบางคนบอกว่าพอคูณแล้วมันน้อยมากสงสารเด็กกว่าให้อยู่ที่จ่ายตามจริงตามกิโล แต่ขั้นต่ำจ่ายที่สามสิบบาทก็ได้ อย่างเมื่อกี้คูณยี่สิบห้าโอ้โหโถน้อยเหลือเกินอ่ะให้ขั้นต่ำสามสิบหรือให้ขั้นต่ำห้าสิบถ้าเป็นรถเก๋งแล้วแต่เลย อันนี้แล้วแต่นะคะ กลับเข้ามาเหมือนกันถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเลยกำหนดลงไปในนโยบายเดี๋ยวเราไปดูกันในบทถัดไป แต่ว่าขวัญกำลังจะบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้คุณต้องเข้าใจว่าใช้รถของเขาใช้น้ำมันที่อยู่ในถังนะคะในรถของเขาต้องเบิกเรื่องของค่าน้ำมันและค่าเสื่อมรถคิดร่วมเข้าไปได้เลยนะคะ